สวัสดีค่ะ มานะคะ วันนี้กำลังแกงเขียวหวานหมูค่ะ วันนี้นะคะแกงเขียวหวานหมูเด้อ แกงเขียวหวานหมูนะคะ วันนี้ เราก็คั่วเครื่องแกง กับน้ำมันกะทินิดนึงนะคะ ให้เครื่องแกงหอมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาหมูลงเนาะ อันนี้แกงสไตล์แบบเราเนาะ เราก็จะคั่วหมูให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้เครื่องแกงคั่วลงไปนิดนึงผสมกับแกงเขียวหวานนะ สีเขาจะได้สวยเนาะ นี่ค่ะ วันนี้เราแกงหมูติดมันค่ะ แกงหมูติดมันนะคะ แล้วก็ ผักเราก็จะมี ใช้ เม็ด ถั่วลันเตานะคะ ผัก เราก็จะใช้แครอทค่ะ ทุกอย่างเป็นแช่ฟรีซหมดนะคะพี่น้อง เราก็จะใช้ผักของแครอทกับ ถั่วลันเตา ก็สุกนะคะ เราก็จะมาใส่ มะพร้าวกระป๋องค่ะ เราใส่แค่ครึ่งกระป๋องค่ะ เพราะว่ามันเป็นหัวกะทิเนาะ กะทิเนี่ย เนี่ยเห็นไหมกะทิเขามาแล้วเขาจะเหนียวแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้มนานมันจะไม่น่ากินนะคะ กะทิพวกนี้ เพราะว่าเขาได้สุกมา เราก็เติมน้ำไปเพื่อไม่ให้มันเหนียวมากเนาะ เราไม่ชอบเหนียว คนอื่นอาจจะชอบแบบแกงเหนียวเหนียวข้นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ชอบค่ะ เราชอบแบบนี้น้ำใสๆน้ำแบบอย่างนี้นะคะ น้ำที่ไม่ข้นมากจนเกินไปเนาะ เพราะกะทิพวกนี้เป็นหัวกะทินะคะ ในขณะที่เราแกงเนี่ย ถ้าเราต้มเขานานเกินไปเขาจะข้นและเวลานั่นเย็นแล้วจะไม่อร่อย กะทิพวกนี้เราต้องแกงให้เป็นน้ำแบบ แบบนี้นะคะ คือว่าอย่าให้มันข้นเหมือนแป้ง โอเคนะคะ นี่คือหน้าตาแกงของเรานะคะ แล้วเราใช้แค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราต้ม ขนมจีนแห้งค่ะ ต้มนิดนึงนะคะ ขนมจีนแห้งนะคะ เราเติมเกลือไปก่อนนะคะ เกลือตัวนี้จะหวานอร่อยนะคะ เราใช้เกลือไปก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากัน เราใช้น้ำตาลปึกนะคะ น้ำตาลปึกลงไปเลยค่ะ น้ำปลาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมเนาะ แล้วก็ ใบมะกรูดนี่ค่ะ เรามีเองค่ะ แต่อาจจะไม่เยอะ แต่ก็มีพอแก้ขัดได้ เราไม่หั่นฝอยนะคะ เราฉีกลงไปอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ฉีก ทิ้งลงไปอย่างนี้นะคะ เราก็ปิดไฟนิดนึง ไฟแรงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แกงเราจริงๆก็สุกแล้วนะคะ เราจะเอาน้ำแกงแบบนี้ค่ะ เราจะไม่เอาน้ำแกงแบบข้นเหมือนแป้งนะคะ ถ้าเราใช้กะทิเยอะเกินไปมันจะข้นแล้ว ถ้าเราใส่กะทิเร็วไป เนื้อยังไม่สุกผักยังไม่สุกเนี่ย กะทิเขาจะข้นเหมือนแป้งมันก็ไม่น่ารับประทานไม่น่ากินกันนะคะ ก็ตามสไตล์เราเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะ เราได้ชิมแล้วอร่อยนะคะ ถูกใจเรารสชาติแต่ในเมื่อเราทำให้ฝรั่งด้วยทำให้สามีนะ เขาชอบหวานนิดนึงเนาะ เราก็ใช้น้ำตาลปึกลงไปอีกหน่อยนะคะ แล้วก็ความเค็มนี่เราก็ได้แล้วเราแต่ว่าเราต้องการความหอมของน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องเยอะ แค่นี้แกงเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำตาลละลายแล้วเราก็ยกลงเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ความอร่อยไม่ต้องถามหา อร่อยแน่นอนค่ะ อืม สุดยอดค่ะ เผ็ดในตัวค่ะ เผ็ดเครื่องแกงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำเราจะเอาแบบนี้เราไม่เอาข้นนะคะ ก็เรือรกนิดนึงก็ได้นะคะ เราจะเอารสกลมๆไม่เอาเค็มไม่เอาหวานจนเกินไปนะคะ พอดีพอดีค่ะ ขนมจีนเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ขนมจีนเดี๋ยวเรายกลงเนาะ ปิดไฟขนมจีนก่อนนะคะ มาดูนะคะ ผักใบโหระพาใส่ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ความหอมนะคะ ความหอมของเราก็อยู่ที่ใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ มานะคะ แกงเขียวหวานหมูของเราก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ เป็นแกงเขียวหวานสวีเดนแบบนี้ค่ะ หน้าตานะคะ เครื่องปรุงครบทุกอย่างนะคะ แต่ไม่ใช่ผักไทยนะคะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ นี่ค่ะ ขนมจีนนะคะ ขนมจีนแห้งต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมากินกับแกงเขียวหวานหมูชั้นนะคะ หมูเนื้อติดมันนะคะ แล้วก็จะเป็นแกงเขียวหวานแบบเราเองค่ะ มานะคะ รับประกันความอร่อยนะคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานของเรานะคะ สไตล์บ้านๆ สไตล์สวีเดนค่ะ มีอะไรเราก็ใส่ไปตามนั้น แต่รสชาติไทยๆแน่นอนค่ะ ก็จะมีขนมจีนนะคะ มานะคะ อาหารเย็นเสร็จค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ